All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. Get your funds up. Get your funds up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building.
เชิด คีเงะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนท่าเตะ 2 จังหวะค่ะ ท่าเตะ 2 จังหวะที่ครูก้อยจะสอนในวันนี้คือท่า round kick ตามด้วย chop kick นั่นเองค่ะ ท่าเตะ round kick ตามด้วย chop kick ครูก้อยใช้เป็นประจำในเวลาลงสนามแข่งเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าท่าเตะนี้เตะยังไง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ไปค่ะ ท่าเตะ 2 จังหวะวันนี้นะคะ คือท่าเตะ round kick และ chop kick นะคะ โดยวันนี้ครูก็จะให้เด็กๆเริ่มเตะ round kick จากขาขวาที่อยู่ด้านหลัง และตามด้วย chop kick ขาซ้ายนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูครูก้อยนะคะ ทั้งหมดตั้งการ เราจะเริ่มเตะ round kick จากขาขวานะคะ ตามด้วย chop kick ขาซ้าย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูครูก้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เด็กๆดูครูก้อยอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน 10 ครั้งนะคะเด็กๆ ฮาน่า ย่า ย่า Turn ย่า ย่า Set ย่า ย่า Net ย่า ย่า Touch ย่า ย่า ยัด ย่า ย่า อีก ย่า ย่า 여덟 ย่า ย่า 아홉 ย่า ย่า 윤 ย่า ย่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ยากไหมคะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันอีกข้างหนึ่งนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะสลับขากันนะคะ โดยให้เตะ round kick ขาซ้ายที่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วตามด้วย Shop kick ขาขวานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆดูครูก้อยก่อนนะคะ ตั้งการ 1เตะ round kick ขาซ้าย 2ถีบ Shop kick ขาขวา แบบนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆดูครูก้อยอีกครั้งนะคะ 1 2เด็กๆดูครูก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกัน 10 ครั้งนะคะเด็กๆ ฮาน่า ย่า ย่า ชุน ย่า ย่า เซต ย่า ย่า เน็ต ย่า ย่า ทัช ย่า ย่า ยับ ย่า ย่า อีกบ ย่า ย่า ยาดึง ย่า ย่า 아홉 ย่า ย่า ยุน ย่า ย่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ท่าเตะ2จังหวะ round kick และตามด้วย Shop kick ยากไหมคะเด็กๆ ยังไงเด็กๆ อย่าลืมฝึกฝนและทบทวนบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ชุด คีเงะ